สวัสดีค่ะก้อยเองนะคะ จากร้าน Samsung IT ZEER RANGSIT ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ AI ผู้ช่วยที่สามารถช่วยให้ชีวิตของคุณลูกค้าง่ายขึ้นนะคะ มีทั้งหมด 5 ตัวกันเลยนะคะ AI ตัวแรกของก้อยนะคะ ก็จะมาขอแนะนำในส่วนของ Gemini นะคะ Gemini ก็จะขอแนะนำ Gemini Live Gemini พูดคุย แล้วก็ Gemini แชร์หน้าจอนะคะ Gemini ของเรานะคะใช้งานง่ายๆนะคะ เพียงกดปุ่ม power นะคะ อยู่ด้านข้างนี้ค่ะ กดแช่ไว้ค่ะ Gemini ก็ขึ้นมา แนะนำสูตรอาหารให้ฉันหน่อยแล้วเก็บบันทึกไปยังโน้ต
ฉันได้สร้างโน้ตชื่อ สูตรอาหารแหนมผัดไข่ พร้อมสูตรอาหารง่ายๆให้คุณแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ การใช้งานง่ายมากขึ้นเลยนะคะ แล้วเราสมมุติว่าเรานะคะ หาเวลาเราจะตั้งนาฬิกาไม่เจอค่ะ เดี๋ยวก้อยจะสาธิตนะคะ สั่งการด้วยเสียงนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุก 11 โมงให้หน่อยพรุ่งนี้
ตั้งนาฬิกาปลุกเวลา 11 นาฬิกาสำหรับวันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ ชุดการสั่งการด้วยเสียงง่ายไหมคะ ในกรณี Gemini Live นะคะ ก็จะกดมาอย่างนี้ค่ะ ตัว Live จะขึ้นอยู่ตรงมุมด้านซ้ายมือของก้อยนะคะ
สวัสดี นี่คือ Gemini เรากำลังจะใช้ฟีเจอร์ไลฟ์ที่แค่คุย ก็หาข้อมูลในหัวข้อ หรือไอเดียที่ซับซ้อนได้ แต่ก่อนจะเริ่มโปรดดูข้อมูลสำคัญต่อไปนี้ ได้เลย คุณพร้อมตอนไหนก็มาเริ่มแชทกันนะ
ถ้าเราไปประเทศญี่ปุ่นเราต้องพูดขอบคุณว่าอย่างไร
วิธีพูดขอบคุณในภาษาญี่ปุ่นมีหลายแบบเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และคนที่คุณพูดด้วย ถ้าเป็นแบบทั่วไปก็พูดว่าอาริกาโตะอาริกาโต แต่ถ้าอยากให้สุภาพมากขึ้นก็พูดว่าอาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโกไซมาสุค่ะ
อย่างเช่นถามว่าห้องน้ำภาษาญี่ปุ่นไปทางไหน
ถ้าต้องการถามหาห้องน้ำในภาษาญี่ปุ่น สามารถพูดว่าโทอิเระวะโดจิระเดสกะทาวาโดชิระเดสุคาซึ่งแปลว่าห้องน้ำไปทางไหนคะ หรือถ้าต้องการความสุภาพมากขึ้นก็พูดว่าโอเทอาระอิวะโดจิระเดสกะโอจิไรวาโดชิระเดสุคาค่ะ
เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ การใช้งานนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะเป็น Gemini Live แชร์หน้าจอนะคะ ก็กดปุ่มค้างไว้นะคะ ปึ๊บ เราจะให้ Gemini หาในส่วนของ ข้อมูลของตัวนี้ให้หน่อยค่ะ Gemini หาข้อมูลในตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
แน่นอนค่ะ Galaxy Tab S 10 FE เป็นแท็บเล็ตที่มีหน้าจอขนาด 10.9 นิ้ว น้ำหนักเบา และมีปากกา S Pen ให้มาในกล่องด้วยนะคะ เหมาะมากสำหรับการจดบันทึกวาดรูป หรือทำงานต่างๆ ค่ะ คุณผู้หญิงสนใจข้อมูลส่วนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เห็นไหมคะ Gemini ของเรายังฉลาดสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าได้นะคะ แล้วในส่วนต่อมาค่ะ ก็จะเป็น Gemini แชร์หน้าจอค่ะ เราก็จะมาแชร์หน้าจอกับ Gemini เลยนะคะ Gemini ดูหน้าจอของฉันนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ฉันเห็นหน้าจอของคุณแล้วนะคะ มีอะไรให้ฉันช่วยดูเป็นพิเศษไหมคะ
สถานที่นี้คือที่ไหน
นี่คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วค่ะ เป็นวัดที่สำคัญและสวยงามมากในกรุงเทพมหานครเลยนะคะ คุณอยากทราบประวัติความเป็นมาของวัด หรือมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ
เห็นไหมคะว่า Gemini ของเรานะคะ ใช้งานง่ายแค่ไหนนะคะ เพียงแค่มี Samsung S25 Ultra ของเรานะคะ ก็จะใช้งาน Gemini ได้อย่างมั่นใจ ในส่วนต่อมานะคะ ก็ขอสาธิตในส่วนของ ตัด AI ในตัดเสียงรบกวนนะคะ เป็น Audio Eraser นะคะ Audio Eraser ของเรานะคะ จะตัดได้ 6 เสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคน เสียงลม เสียงฝูงชน เสียงรบกวน เสียงธรรมชาติ เสียงดนตรีค่ะ สามารถตัดได้ 6 เสียงเลยนะคะ มาค่ะ มาดูสาธิตกันนะคะ อันนี้จะเป็นวิดีโอสาธิตนะคะ ในส่วนของ Audio Eraser นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เยาวราชนี่เลย
ขออนุญาตเพิ่มเสียงนะคะ
วันนี้เรากำลังจะหาปลาหมึกนะคะ แล้วก็ทุเรียนกินนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน หูฉลามก็น่ากินมาก
เรากดลงไปตรงนี้นะคะ
แซ่บเวอร์ ผัด
เนี่ยค่ะ AI ของเรานะคะ ก็จะเจนให้ได้ถึง 6 เสียงกันเลยนะคะ นี่นะคะ จะสามารถเพิ่มกับลดเสียงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรี เสียงคน แต่นี้ก็ขออนุญาตลบเสียงรบกวนนะคะ เสียงลม เสียงฝูงชนนะคะ สามารถเพิ่มลดได้นะคะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เยาวราชนี่เลย วันนี้เรากำลังจะหาปลาหมึกนะคะ แล้วก็
เห็นไหมคะใช้งานง่ายไหมคะสำหรับ
ทุเรียนกินนะคะ
Audio Eraser ของเรานะคะ ในส่วนต่อมานะคะก้อยก็จะมาสาธิตในส่วนของ Breakfast นะคะ AI Breakfast นะคะ เวลาเราไปเที่ยวกันนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ อยากได้รูปที่ดีที่สุดนะคะ แต่ก่อนเหนืออื่นใดนะคะ เราใช้มือถือของ Samsung S25 Series อยู่แล้วนะคะ ให้แนะนำเข้าไปตรงกล้องนะคะ แล้วเปิดโหมดภาพเคลื่อนไหวนะคะ เราถึงจะสามารถแก้ไขโหมด Breakfast ได้นะคะ พอเราเปิดโหมดภาพเคลื่อนไหวแล้วนะคะ ก็กดถ่ายได้เลยนะคะ ภาพเคลื่อนไหวก็จะ ดึงภาพที่ดีที่สุดมาให้เรานะคะ อันนี้จะเป็นโหมด Breakfast นะคะ ที่ก็จะมาสาธิตนะคะ กดไปที่รูปภาพค่ะ เลื่อนขึ้น1ครั้งค่ะ เลือกใบหน้าที่ดีที่สุดค่ะ โหมด Breakfast นะคะ จะสามารถใช้งานแก้ไขใบหน้าได้สูงสุด 5 ใบหน้านะคะ เห็นไหมคะ ก็จะสามารถเลือกแก้ไขใบหน้าสูงสุดได้ทั้งหมด 5 ใบหน้าค่ะ เราก็สามารถจิ้มไปได้เลยค่ะ ว่าเราจะให้แก้ไขใบหน้าของท่านไหนนะคะ อันนี้ง่ายไหมคะสำหรับโหมด Breakfast ของก้อยที่แนะนำไป AI ในตัวต่อมานะคะ ก้อยก็จะมาสาธิตในส่วนของ AI Interpreter นะคะ นี่ค่ะ Interpreter นะคะ ก็จะสามารถช่วยแปลนะคะ โดยที่เราไม่ต้องหมุนกับกล้องนะ หมุนกับในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถกดพูดได้เลยค่ะ สามารถคุยกับชาวต่างชาติได้เลยนะคะ รองรับได้ถึง 20 ภาษานะคะ
You can talk to foreigners right away. It supports up to 20 languages.
เนี่ยค่ะ แล้วเราก็สามารถกดพูดได้เลย อย่างเช่นเราจะเปลี่ยนภาษาอย่างเงี้ยค่ะ เรากดเปลี่ยนได้เลยนะคะ
ตอนนี้ดูมากับ SAT ได้แล้ว
เป็นภาษาต่างๆนะคะ ภาษาท้องถิ่นก็มีนะคะ ภาษาท้องถิ่นก็มีนะคะ
La ciencia local también está disponible.
เห็นไหมคะ ใช้งานง่ายไหมคะสำหรับ Interpreter ของเรานะคะ AI ตัวสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ AI Generative Edit นะคะ ก็จะสามารถเพิ่มวัตถุลบวัตถุได้นะคะก้อยก็ขออนุญาตสาธิตนะคะ เรากดเข้าไปในที่รูปภาพของเราได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลบแค่บุคคลหนึ่งนะคะ จิ้มไปที่บุคคลค่ะ แล้วก็กดลบได้เลยนะคะ แล้วก็กดสร้างค่ะ AI ก็จะสร้างขึ้นมาทดแทนให้นะคะ แล้วก็สร้างรูปขึ้นมาทดแทนให้ แล้วก็ไฟล์ไม่แตกไม่เสียด้วยนะคะ สักครู่นะคะ เห็นไหมคะ ความละเอียดของภาพก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ในตัวต่อมาค่ะ ก็จะมาในส่วนของการลบวัตถุไร้วัตถุนะคะ ขออนุญาตหารูปสักรูปหนึ่งก่อนนะคะ อย่างเช่นนะคะ ที่ผู้หญิงคนนี้นะคะ ไปเที่ยวทะเล อยากได้รูปวิวแค่วิวทะเลไม่ติดคนนะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ ถ้าเราใช้ตัว S25 Ultra นะคะ ก็ใช้ตัวปากกาวนได้เลยนะคะ วงไปส่วนในส่วนของที่ต้องการที่จะลบนะคะ แต่ถ้าใช้มือก็วนได้เหมือนกันนะคะ นะคะ แล้วก็กดคำว่า ลบเลยค่ะ แล้วก็กดคำว่าสร้างนะคะ แล้ว AI ก็จะทดแทนรูปให้นะคะ ที่สวยงามขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เพียงแค่นี้เราก็ ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ เวลาเราถ่ายรูปติดคนบุคคลอื่น แล้วอยากได้ถ่ายแบบรูปเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ AI เพิ่มวัตถุนะคะก็จะขออนุญาต วาดรูปสักรูปหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะ AI เพิ่มวัตถุนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนสีปากกาได้นะคะ กดเข้าไปที่ AI เหมือนเดิม เอามาเป็นแปลงรูปภาพถ่ายเป็นรูปร่างอะไรประมาณนี้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ อันนี้ก็จะวาด อะไร สักอย่างหนึ่งนะคะ ดู AI เขาจะเจนมาให้ก้อยนะคะ ว่าเป็นตัวอะไรนะคะ เห็นไหมคะ เป็นยีราฟค่ะ AI เขาจะ มองภาพก้อยว่าเป็นยีราฟพอ ก็กดบันทึกได้เลยนะคะ อันนี้เราก็สามารถได้ภาพที่สวยงามมากขึ้นมานะคะสำหรับในส่วนของ AI ตัวนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการแนะนำ AI ทั้ง 5 ตัวของเรานะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังใช้งานไม่ค่อยคล่อง หรืออยากให้สาธิตตัวต่อตัวนะคะแนะนำให้ลูกค้านะคะ เข้ามาหาก้อยได้นะคะ ที่ Samsung Experience Store by IT ZEER RANGSIT นะคะ ขอบพระคุณค่ะ